สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Ngamcheewa Channel และเมนูที่เข้ากับหน้าร้อนดีสุดๆ สดชื่นชุ่มคอด้วยน้ำผึ้งแท้จากผึ้งยิ้มตราบีสไมล์ชงได้หลายรูปแบบไม่ว่าจะชงเป็นลิตร เอาไว้สำหรับขายในร้านบุฟเฟ่หรือขายตลาดนัด ชงขวดพร้อมดื่มทำคู่กับงานประจำไว้ฝากขายร้านต่างๆ หรือว่าจะชงเป็นแก้วต่อแก้ว มี4รสชาติ บ๊วยส้มมะนาวเสาวรสน้ำผึ้งแท้สกัดจากรวงผึ้งไม่ใช่แบะแสผสมน้ำตาลทรายเมนูแรกทำแบบชงเหยือกจุใจกินได้เป็นลิตรเลย น้ำผึ้งผสมบ๊วย เทน้ำผึ้งผสมบ๊วยผึ้งยิ้มตราบีสไมล์ 250 ml เหมาะกับคนที่เปิดร้านบุฟเฟ่ต้องการขายในปริมาณเยอะๆ หรือขายตามตลาดนัดหน้าโรงเรียนร้านค้าที่ลูกค้าชอบมารุมพร้อมกันทีเดียวสูตรนี้ทำทันแน่นอนน้ำร้อนเดือดจัด 1,000 ml วิธีทำก็ง่ายมาก แค่เอาน้ำผึ้งบ๊วยผสมกับน้ำร้อน ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวก็ได้เครื่องดื่มอร่อยๆ ดับกระหายคลายร้อนได้แล้ว เพื่อความสดชื่นมากขึ้นแนะนำว่าให้นำไปแช่เย็นให้เขาเย็นเฉียบก่อนแล้วก็ค่อยเทใส่น้ำแข็งขาย จะได้ความสดชื่นที่เพิ่มขึ้น หลังจากแช่เย็นเจี๊ยบแล้วก่อนเทขายก็ให้คนผสมเข้ากันนิดนึงอีกรอบก่อนค่ะ 1 เหยือกต้นทุน 59.59 บาท ใส่แก้วเล็ก 12 ออนซ์ต้นทุนน้ำ 5 บาทกว่าๆค่ะ แก้ว 16 ออนซ์ต้นทุนประมาณ 7 บาทกว่าๆและแก้ว 22 ออนซ์ต้นทุน 10 บาทนิดๆซึ่งรายละเอียดต้นทุนไปดูได้ที่ช่วงท้ายคลิปค่ะ สังเกตเขาจะมีเนื้อบ๊วยเล็กๆ นิดๆอยู่ในน้ำด้วยนะคะ เพื่อความเข้มข้น สูตร 2 ก็ทำง่ายแถมต้นทุนน้อยกว่าสูตรแรกอีกค่ะ ชงขวดพร้อมดื่มลี่จะใช้น้ำผึ้งผสมส้มผึ้งยิ้มตราบีสไมล์ 150 ml ส้มแท้ 100% ผ่านนวัตกรรมเพื่อคงความสดใหม่ของน้ำส้มและน้ำผึ้งเอาไว้ ใส่น้ำร้อนเดือดจัด 1,000 ml สูตรนี้เราก็แค่เอา 2 อย่างมาผสมกัน รสชาติดีกลมกล่อมสดชื่นกินแล้วไม่แสบคอ คือจะย้ำคำว่าสดชื่นบ่อยมาก เพราะว่ามันรู้สึกชุ่มคอจริงๆ รอให้เขาอุ่นๆหน่อยก็ได้ค่ะ จากนั้นเราค่อยเอาไปกรอกใส่ขวด ซึ่งต้นทุนก็ไม่แพงเลย ขึ้นอยู่กับขนาดขวดที่ใช้ ถ้าไซส์100 ml ต้นทุนอยู่ที่ 3 บาทนิดๆ 150 ml ต้นทุน 4 บาทกว่า 200 ml ต้นทุน 6 บาทกว่าๆ ส่วนไซส์นี้เราใช้ 250 ml ต้นทุน 8 บาทนิดๆค่ะ สีเหลืองส้มสวยงาม ข้อดีของสูตรนี้คือต่อให้เราไม่มีน้ำแข็งก็สามารถกินได้แบบรสอร่อยกลมกล่อมกำลังดี แบบทำงานมาเหนื่อยๆเช้ากินกาแฟไปแล้วบ่ายอยากได้ความสดชื่นอีกก็เปิดขวดแล้วกินได้เลยจ้า หรือหารายได้เสริมทำไปขายที่ทำงาน เอาไปฝากขายตามร้านค้าต่างๆก็ได้ค่ะ บวกกำไรตามความเหมาะสม ขวดไซส์ 250 ml จะกรอกได้อยู่ที่ 4 ขวด แล้วก็เหลืออีกนิดหน่อยติดเหยือกค่ะ เอาใจสายชากันบ้างดีกว่ากับชาน้ำผึ้งมะนาว สูตรนี้เราจะใช้ชาไทย 1 ช้อนแบบไม่ต้องพูนมากนะคะ น้ำร้อนเดือดจัด 90 ml ชักชา 4 รอบยกถุงกรองชาสูงๆ ไม่แช่ชานะคะ สูตรนี้เราต้องการรสชากลมกล่อมค่ะ ไม่ทำรสชาเข้มฝาดมากเกินไป เพื่อให้ดื่มคู่กับน้ำผึ้งมะนาวผึ้งยิ้มตราบีสไมล์แล้ว รสชาติจะลงตัว น้ำผึ้งมะนาว 40 ml น้ำเปล่า 50 ml จะร้อนหรือไม่ร้อนก็ได้ค่ะ ลี่ทำเป็น two-tone ก็จะผสม 2 อย่างนี้รวมกันเป็นชั้นล่างก่อนใส่น้ำแข็งลงไป จากนั้นก็คนผสมให้น้ำมีความเย็นตัวมากขึ้น การปรับอุณหภูมิเครื่องดื่มให้เย็น เป็นเทคนิคช่วยให้เครื่องดื่มแยกชั้นได้ง่ายขึ้นค่ะ ทีนี้เทชาไทยช้าๆ วนรอบแก้ว ก็จะเป็นสองสีสวยๆแบบนี้ค่ะ ตอนกินต้องคนผสมให้เข้ากันก่อนนะ รสชาติแบบชุ่มคอมากๆเลย หอมกลิ่นน้ำผึ้งมะนาวและได้รสเปรี้ยวหวานที่ลงตัวพอดีผสมกับกลิ่นแล้วก็รสชาติชาแบบละมุน เมนูถัดมาน้ำผึ้งเสาวรสนมสด เราจะเทน้ำผึ้งผสมน้ำเสาวรสผึ้งยิ้มตราบีสไมล์ 40 ml หอมกลิ่นเสาวรสมากๆ มีความเนื้อเสาวรสเบาๆด้วยเห็นไหมคะ เขาทำออกมาได้รสแบบธรรมชาติมากๆเลย ส่วนตัวกินแล้วรู้สึกเลยว่าไม่ปลอม เหมือนเราได้กินเสาวรสสดๆผสมกับน้ำผึ้ง เพียงแต่ว่ากลิ่นหอมของเสาวรสเนี่ยเขาจะเบากว่าแบบผึ้งปอกใหม่ๆ เพิ่มความมันกับนมข้นจืด 30 ml หรือใครไม่อยากได้มันๆจะใส่นมพาสเจอร์ไรซ์อย่างเดียวก็ได้ค่ะ เราใส่นมไปที่ 90 ml พูดตรงๆว่าตั้งแต่ชิมมาหลายยี่ห้อในแนวพวกไซรัปหรือหัวเชื้อเนี่ยยี่ห้อนี้ทำออกมาได้ดูธรรมชาติที่สุด ทั้งรสทั้งกลิ่นนะคะ ไม่แสบคอ แล้วก็ไม่หวานแหลมไม่หวานโดดจนเกินไปอย่างน้ำผึ้งมะนาวเนี่ยรสเปรี้ยวกับรสหวานพอๆกันเลยนะคะทำออกมาได้กลมกล่อม พอได้กินแล้วเราจะรู้เลยว่าเป็นน้ำผึ้งแท้ที่สกัดมาจากรวงผึ้งจริงๆ เพราะว่ามันจะมีความชุ่มคอเหมือนเวลาที่เรากินน้ำผึ้งป่าพวกนั้น รสชาติพรีเมียม confirm เลยว่าไม่ปลอมรสกลมกล่อมแบบละมุนมาก อย่างน้ำผึ้งบ๊วยทำออกมาได้ 3 รส เค็ม เปรี้ยว หวาน กลมกล่อม กินแล้วไม่ตกใจ รสชาติไม่เค็มโดด ชงกินชงขายได้ตลอดปี แล้วยิ่งช่วงหน้าร้อนซัมเมอร์แบบนี้ยิ่งขายดีมากเพราะว่าเรากระหายน้ำเนาะก็จะอยากกินอะไรที่สดชื่นชุ่มคอหรือจะเอาไปผสมกับโซดาเพิ่มความซ่าอีกก็ได้ ช่องทางสั่งซื้อทางออนไลน์ลี่จะแปะลิงก์เอาไว้ให้ตรงคำอธิบายใต้คลิป หรือไปหาซื้อได้ที่โลตัสและโลตัส go fresh ใกล้บ้าน ติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารของผึ้งยิ้มตราบีสมายได้ตามเพจที่ลี่แปะเอาไว้ให้ตรงหน้าจอ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมฝากกดติดตามเพจชามาลีและ YouTube Ngamcheewa Channel ให้เหมือนเดิมครั้งหน้าเจอกันจ้า
Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking.